เลขคู่พลังเบอร์ พลังแห่งตัวเลข 43 เลขนี้นะครับ ถ้าหากเป็นพลังงานในด้านบวกเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีสมองดี มีความมั่นใจในตัวเอง และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง แต่ถ้าเป็นพลังงานในด้านลบนะครับ เขาจะกลายเป็นคนที่เย่อหยิ่งทะนงตน นอกจากนี้ชีวิตยังมีแต่ความทุกข์เข้ามากล้ำกรายอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความล้มเหลว ถูกลอบทำร้าย หรือประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ สิ่งที่ตัวเลขอยากจะเตือนคุณในการดำเนินชีวิตนะครับ การเปิดหู เปิดตา และเปิดใจ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะทำให้มีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นนะครับ